โอมนะโมพุทธายะรักกูหลงกูจงสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาจงทุกประการเปรี้ยง เปรี้ยง เปรี้ยง <laughs> เอาสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบันด้านกีฬาฟุตบอล เป็นยังไงครับเมื่อคืนนี้ตื่นเช้ามาพร้อมกับ รอยยิ้มที่มุมปากว่า <laughs> กูว่าแล้วมันต้องมาโหมดนี้หรือว่ามามุกนี้ เอฟเอคัพครับรอบ 5 หรือว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับอีก 4 คู่เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อวานนี้ ผมเนี่ยลืมคู่แรกแข่งก่อนนะครับโคเวนทรีกับทีมลีกล่างนะมิดเดิลสโตนมิดเดิลอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับ ก็เป็นโคเวนทรีที่เอาชนะไป5-0 ก็เท่ากับว่าทีมที่เข้ารอบไปแล้วก็มีโคเวนทรีมี เลสเตอร์มีนิวคาสเซิลแล้วก็มีแมนซิตี้เมื่อวานนะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้นะครับทีมใหญ่ก็เข้าเรียบวุฒหมดเลยนะครับไม่มียักษ์ไม่มีแยกมาไม่มีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ แมนยูนะครับเฉือนเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็น 1-0 จากประตูชัยของคาเซมิโร่ในช่วง ท้ายเกมนะครับ 88-89 ส่วนเชลซี เปิดบ้านเฉือนเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดแบบใจหายใจฟั่มนะเกือบจะมีต่อเวลาพิเศษ ก็สกอร์เนี่ย3-2 คนที่ยิงประตูชัยคือคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ คนที่น่าจะผิดหวัง เป็นอันดับต้นๆของเชลซีในนัดชิงคาราบาวกับลิเวอร์พูลเพราะมีโอกาสเยอะมากนะครับแต่เมื่อคืนนี้เจ้าตัวก็ปลดปล่อยเป็นคนยิงประตูชัยใส่ลีดส์ ก็พาเชลซีเข้ารอบ 8 ต่อไป อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีม ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็วูฟแฮมตันก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะไบรตันไป1-0 แล้วก็คู่สุดท้ายครับ ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน3-0 ผมไม่ใช้คำว่าถล่มนะครับเนื่องจากดูสกอร์เนี่ยเราอาจจะรู้สึกโอ้โหลิเวอร์พูลปูพรมถล่มหรือเปล่า เปล่าเลยครับ โดยเฉพาะช่วงออกสตาร์ท10 กว่านาทีแรกเนี่ยเป็นโอกาสของฝั่งทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันซะมากกว่า สาเหตุนะครับมันก็คงจะเดาไม่ยากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ส่ง ลูกกอกขนองนะครับที่ผมได้ร่ายคาถาปลุกเสกเมื่อสักครู่นี้แหละ ปลุกเสกอะไรของมันวะขำๆนะอย่าซีเรียสนะครับ โอ้โหมีการ คือการจัดตัวของ JK เมื่อคืนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์เล็กๆเหมือนกันนะครับ ที่ไม่เซอร์ไพรส์เลยก็คือเอาเด็กลงเยอะอันนี้เราหลายๆคนคาดการอยู่แล้ว แต่ที่เซอร์ไพรส์เล็กๆเนี่ยนอกจากเอาเด็กลงแล้วมันจะมีการปรับตำแหน่งบางตำแหน่งด้วย นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเมื่อคืนไม่มีโมซาลาห์ไม่มีดาวินไม่มีโซโบทั้งตัวจริงและตัวสำรอง นะครับ รวมถึงพวกเทรนต์พวกอะไรด้วยก็ไม่มีนะครับ ทีนี้ ตัว จริงที่ลงนะครับผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์อันนี้ตามคาด กองหลังก็เป็นไปตามที่ผมคาดการก็คือฟานไดลงคู่กับเจเรควันซ่าแต่ เหมือนกับมีการวางแผนเอาไว้แล้วว่าจะแบ่งกันเล่น คนละครึ่งระหว่าง ฟานไดกับโกนาเต้เหมือนเกมอุ่นเครื่องยังไงชอบกลนะครับโดยให้เจ้าหนูเจเรควันซ่าได้เต็มเต็มเกมของเขาไปเลยนะครับคือฟานไดลงก่อนครึ่งหลังโกนาเต้ลงตั้งแต่ออกสตาร์ทครึ่งหลัง แบ็กซ้ายเป็นคอตตาซิมิการ์ดนะครับตามที่ผมคาดเป๊ะเลยส่วนแบ็กขวาเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดคาดหรอกเพราะว่า JK เอาคอนเนอร์แบรดลีย์ลง นะครับเมื่อวานผมเดาว่าน่าจะเป็นโจโกเมสก่อนโดยให้แบรดลีย์ได้พักบ้างเพราะว่าเล่นแบบโอ้โหดุดันมาหลายเกมติดต่อกันโดยเฉพาะแมตช์ที่เจอเชลซี นะแต่ครับ โจโกเมสเนี่ยก็มีชื่อแต่ไม่ได้เล่นเป็นแบ็คขวาครับ JK จับยัดเข้าไป ตรง มิดฟิลด์ตรงกลาง อันนี้คือตามผังใน live score นะครับแต่ตอนเล่นเนี่ยผมก็ต้องนำเรียนตามตรงว่าเมื่อคืนอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ดูถ่ายทอดสด ผมไม่แน่ใจว่าโจโกเมสเนี่ยนะครับอาจจะเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วขยับคอนเนอร์แบดลี่ขึ้นไปเล่นเป็นตัวปีกขวาเหมือนในช่วงที่ ไลอันกาเฟนแบกเจ็บในเกมคาราบาวครับนัดชิงกับเชลซีหรือเปล่าน่าจะออกมุกนี้นะใครดูถ่ายทอดสดบอกผมทีหนึ่งเพราะผมก็เห็นโจโกเมสเติมเกมขึ้น กราบขวาไปเปิดบอลเหมือนกันนะครับเพราะนั้นฝั่งขวาเนี่ยมันน่าจะเป็นโจโกเมสกับคอนเนอร์แบดลีย์ นะครับทั้งสองคนเลย ส่วนดาวรุ่งอีก2คนในแดนกลางนะครับเป็นชื่อของ เจมส์แมคคอนเนลกับบ๊อบบี้คลาร์ก นะครับเจมส์แมคคอนเนลกับบ๊อบบี้คลาร์กส่วนด้านหน้านะครับเป็นคอดี้กักโป1ตามคาด ฮาวิเอเรียต ถูกขยับขึ้นมาเล่นเป็น กองหน้า ส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยไม่ใช่ เจเดนแดนส์ตามที่ผมคาดการณ์นะครับแต่เป็นเจ้าหนู เจสันคูมาส ชื่อหน้าเจสันหรือเปล่านะผิดขออภัยด้วย นี่คือ11ตัวจริงครับตัวสำรองนะครับมีโกนาเต้มีหลุยส์ดีอาร์สมีล็อบโบมีอาเดรียน เนี่ยแล้วที่เหลือก็เป็นดาวรุ่งนะครับมีเทรเอนโยนี่ มีตัวใหม่ๆขึ้นมาโอ้เพียบเลยผมจำชื่อไม่ได้หมดประมาณ 3-4 ตัว ที่เป็นดาวรุ่งนะครับ อ่ะ นั่นคือคร่าวๆแล้วกันเกี่ยวกับ ตัวผู้เล่นเดี๋ยวผมต้องคือพวกคูมาสพวกบ๊อบบี้คลาร์กเจมส์แมคคอนเนลเทรเอนโยนี่เจเดนแดนส์อะไรพวกนี้ผม มีอีกคนหนึ่งคือเคทกอร์ดอนเคทกอร์ดอนนี่เคยเห็นบิวอัพมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เมื่อคืนนี้น่าจะหายเจ็บหรือว่าถูกเรียกกลับมามีชื่ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกจะได้ลงในครึ่งหลังด้วย นะครับสำหรับกอร์ดอน ทีนี้พอจัดทัพแบบนี้ทุกคนลองนึกดูเลยครับ ตัวจริงมีใครบ้างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็เป็นตัวสำรองเมื่อคืนนี้นะครับวาตารุเอนโดเหมือนจะไม่มีชื่อเลย นะครับ รวมถึงโรเบอร์สันนี่อาจจะไม่มีชื่อด้วย ผมก็ดูมันขึ้นเป็นภาษาอังกฤษใน live score นะครับ ก็ดูคร่าวๆตื่นมาก็รีบแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวมาทำงาน เราจะสังเกตได้ว่ารายชื่อเหล่านี้เนี่ยถ้าเจอกับทีมระดับ top เอาแค่ว่าไม่ต้องหัวตารางหรอกในพรีเมียร์ลีกด้วยกันเนี่ยก็อาจจะพัง ซาแธมป์ตันมีโอกาสเยอะนะครับ มีโอกาสยิงเยอะแต่ก็ติดเซฟ เควินคิลเลอร์ยังโชว์ super save หลายช็อตเหมือนกัน ออกมาปิดมุมเร็ว ออกมาปิดมุมดีเซฟช็อตยากมีให้เห็น นะครับ กองหลังก็ อย่างที่บอกมันก็อาจจะมีแบบ หลุดๆรั่วๆบ้างนะครับ เพราะโอ้ทุกคนคือ มันเด็กทั้งหมดอะแม้ว่ามันจะเล่นได้ดี แต่ก็นั่นแหละครับ เมื่อเซาแธมป์ตันฉกฉวยโอกาสไม่ได้ลิเวอร์พูลก็มาลงโทษจาก เจสันคูมาถือว่ายิงน่าจะนอกกรอบด้วยนะครับ หน้ากรอบเขตโทษเนี่ยยิงหักข้อ มันบอลเนี่ยมันเสียบเสาแรก ผู้รักษาประตูของเซาเนี่ยมันขาตายก็อาจจะไม่แน่ใจว่าฉลับ ส้นน่อง <laughs> ส้นเท้าของ กองหลังเซาหรือเปล่านะครับ แต่ก็นั่นแหละเป็นประตูขึ้นนำให้กับลิเวอร์พูลในช่วง 5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรก พอลิเวอร์พูลครึ่งแรกนำก็รู้สึกเบาใจเพราะว่าดูจากโอกาสเนี่ยโอ้โหเซามีโอกาสยิงตั้งแต่ต้นเกมเลย แล้วก็ส่งบอลเข้าไปตรงตาข่ายด้วย แต่ว่ามีจังหวะล้ำหน้าโดนริบประตูคืนไป ครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับ มีเจเดนแดนส์ลงมาแทน ลงมาเล่นบ้างนะครับ แล้วก็เป็นไอ้เจ้าหนูแดนส์นี่แหละครับที่ซัด 2 ประตูลูกแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โห ต้องปรบมือขนาดหนักเลยครับ นะ เพื่อนไหลมาให้ ยกคือมุมมันเนี่ยมันแคบแล้วครับ คือถ้ายิงด้วยวิธีอื่นเนี่ยผมว่าถ้าไม่หลุดกรอบมันก็น่าจะติดเซฟผู้รักษาประตูของเซาท์แฮมป์ตัน แต่เจ้าหนูแดนส์ครับยกใช้วิธีชิป นะครับชิปเบาๆยกข้ามตัวผู้รักษาประตูเข้าประตูไปอย่างโคตรเหนือ มันบ่งบอกถึงเซนส์ ทำไมเขาถึงมีชื่อในทีมชุดใหญ่ไม่แปลก นี่คือความแตกต่างระหว่างลิเวอร์พูลกับเซาเมื่อคืนนี้นะครับไม่ใช่รูปแบบการเล่นคือเซาก็ สู้ได้ดีมีโอกาสเยอะแต่ก็นั่นแหละ เมื่อมีโอกาสแล้วทำไม่ได้ก็โดนลงโทษไป นี่คือข้อแตกต่างระหว่างทีมเล็กกับทีมใหญ่ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่น่าจะนานมากลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูลูกที่ 3 จากเจ้าหนูเจเดนแดนส์อีกลูกหนึ่ง คราวนี้เป็นคอนเนอร์แบรดลีย์ครับที่เติมขึ้นมาแล้วโอกาสสบโอกาสยิง ยิงด้วยขวาแต่เป็นการยิงแบบติดไซด์ก้อยอันนี้ก็มีเซนส์เดี๋ยวผมว่าอีกหน่อยเดี๋ยวมีประตูอีกคอนเนอร์แบดลี่เดี๋ยวมีประตูอีกเผลอๆมีประตูอีกก่อนโจโกเมสด้วยตอนนี้เราก็เชียร์กัน นะครับยิงติดไซด์ก้อยผู้รักษาประตูของเซาปัดออกมาก็ เจเดนแดนส์ครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาวิ่งครับปีเข้าไปซ้ำตรงตะข่าย 3-0 ก็ จบ กล้องจับไปที่ JK เป๊ปไรเดอร์สตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลยิ้มแบบ มีความสุขอ่ะโคตรมีความสุขอ่ะ นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันผมไม่ได้ดูถ่ายทอดสดแต่ว่า ก็อยากจะฝากถึงแฟนลิเวอร์พูลว่านี่คือรอบ 16 ทีม แล้วมันเป็นการจับสลากดวลกันระหว่าง 2 ทีมที่ ต่างดิวิชั่นกันนะครับลิเวอร์พูลอยู่ลีกสูงสุดเซาแธมป์ตันเคยอยู่พรีเมียร์ลีกแต่ตกลงไปก็เสียผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนมันก็อ่อนกำลังลงไปเยอะ บวกกับเด็กๆของ JK Klopp Kids เนี่ยเขา กำลังคึกนะครับกำลังเรียกว่าเป็นลูกกอกขนองนาเลยว่าอย่างนั้นเถอะนะครับมันก็เลยทำให้ ผลการแข่งขันออกมาแบบนี้ยิ่งเพิ่มพลังมากเท่าทวีคูณ นะครับผมเชื่อว่า กำลังใจของพลพรรคหงแดงเนี่ยไม่ได้น้อยไปกว่าสกอร์ 6-2 ที่บ้านของลูตันเมื่อวานนี้ที่เชลซีบุกไปยิงแล้วเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ซัดคนเดียว 5 ประตู นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์เมื่อคืนนี้ก็ต้องเดี๋ยว หลังจบเกมเดี๋ยวไปตามมันต่อว่าข่าวคราวบทสัมภาษณ์อะไรจะเป็นยังไงเพราะเช้านี้ผมยังไม่มีเวลานะครับเดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บอาจจะมีอีกคลิปหนึ่งตอนเย็นหรือเป็นพรุ่งนี้เลยทีเดียวนะครับ หลังจากนี้นะครับลิเวอร์พูลก็เข้ารอบ 8 เดี๋ยวดูว่าจะต้องจับสลากเจอใครอะไรยังไงผมก็ยังไม่ได้ดูอีกนั่นแหละ นะครับ เท่ากับรอบ 8 ทีมตอนนี้นะครับก็มี liverpool แมนยูเชลซี วูฟ นะครับแมนซิตี้ โคเวนทรีนิวคาสเซิลเลสเตอร์8ทีมนะครับก็คิดว่า น่าจะมีแค่โคเวนทรีกับ วูฟที่อาจจะดูหน่อมแนมหน่อยนะครับใครจับเจอสลากเจอก็น่าจะโชคดีไปนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับก็คลิปนี้ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ลิเวอร์พูลก็จะเข้าสู่โหมดพรีเมียร์ลีกและก็ยูโรปาลีกโดยเฉพาะการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่กำลังเจ้มจนสุดๆฝากเอาไว้ด้วยนะครับ